ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
ใส่หัวไปซะ ได้เลิกทุบแล้ว
โอ้โหอะไรเนี่ย
พระเจ้า โอ้
Happy Ending เชิญทางนี้เลย
Jimmy ก็ก็ ที่คุณมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้มันขึ้นกับความรวยของผมซะมากกว่านะ
ว้าว ฟังดูเหมือนคุณเป็นพระเอกเลยนะเนี่ย
ไอ้เวนี่ว่าไงนะ
โอ้เยี่ยม
บูม
เราดีจัดจัด
ฉันจะไม่ปล่อยให้ไอ้ปีศาจตัวไหนอยู่ในบ้านฉัน
พระเจ้านี่มันบ้าเกินไปแล้ว
โอ้เชี่ยเอ้ย
Dead Island สอง
มาได้สักทีนะ